สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญ หลวงพ่อกร่ายนะครับ วัดโพธิ์ศรีนะครับ แบบนี้ จังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นรุ่นแรกนะ หลวงพ่อกร่ายเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพัดพักวัดโบสถ์นะครับ ที่สร้างเบี้ยแก้นะ เป็นเหรียญอาบาก้ากะไหลเงินนะครับ แบบนี้ มีให้ดู2เหรียญนะครับ นี่ ดูเหรียญแรกก่อนเนาะ ความคมชัดนะครับ เส้นแตกนะ เดี๋ยวจะเทียบขอบให้ดูนะครับ ของเก๊ค่อนข้างจะดีนะทำได้ดีนะครับ นี่หูเหรียญนะจดจำทรงหูไว้ให้ดีนะ ทรงมันจะเอียงเอียงมาซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ เนี่ยให้ดูทรงเหรียญ ปึ๊บ นะเหมือนกันเลย เอียงมันเอียงไปทางซ้ายนะครับ จะมีคลิปพินทางซ้ายมือเราเนี่ยนะ ชัดๆนะ ไปดูขอบตัดนะครับ ปึ๊บ นะ โหเหมือนกันไปเลยอะรอยฉีกเห็นไหมครับ นี่นะช่วงนี้จะฉีกนี่นะห่างออกมาได้สัก5 มิลนะ แล้วก็เป็นรอยฉีกชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ นะค่อยๆไล่ไป ส่วนมากก็จะเป็น ฉีกครึ่งมาเลยนะครับ แล้วจะมีนี่นะ นี่ เห็นไหม เป็นเหมือนนูนๆขึ้นมานะครับแบบนี้ ถ้า ไม่ชำนาญนะครับแนะนำให้ เช่าพระเปลือยๆนะครับแล้วดูขอบ เหรียญประกอบไปนะครับ นะ จะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าชำนาญแล้วก็ ถ้าอยู่ในเลี่ยมอยู่อะไรก็เช่าได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับเช่า แกะกรอบดีกว่านะ แบบนี้นะใครมีนะครับ สวยๆก็อยู่หลักพันปลายๆนะครับ ถ้าสภาพกลางๆนี้ก็หลักพันกลางๆนะครับนี่ก็จะสวยขึ้นมาหน่อย อยู่หลักพันปลายๆนะครับ อย่างกลางก็ 4,000 5,000 6,000 นะครับ นี่นะครับแล้วแต่สภาพนะ ใครมีนะครับยินดีรับเช่านะส่งรูปมาดูได้นะ ที่ Line ID นะครับ @Guncm นะครับ @Guncm นะครับขอบคุณครับ